ก็มีทั้งสองส่วนนะฮะส่วนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการจัดตั้งรัฐบาลกับอีกส่วนหนึ่งที่ยังเห็นด้วยก็อยากให้เพื่อไทยเข้าไปบริหารงานก็มีทั้งสองแบบนะ ก็พยายามทำความเข้าใจฮะบอกว่าอย่างผมเนี่ยผมเป็นคนที่มีแนวทางประชาธิปไตยยังไงก็ยังยืนยันอยู่อย่างนั้นนะฮะแต่ตอนนี้อยู่ในสถานะสมาชิกพรรคเพื่อไทยเพราะผมลงสมัครสสในนามพรรคเพื่อไทยนะการโหวตก็คงโหวตตามมติพรรค ก็มีประชาชนส่วนหนึ่งก็อาจจะมีความรู้สึกซึ่งอันนี้เราก็เคารพในความเห็นของทุกฝ่ายทุกคนนะแล้วก็จะรับฟังมาพิจารณาให้ดีที่สุดแต่ว่าการตั้งรัฐบาลก็คงต้องดำเนินต่อไปแล้วก็พยายามทำให้รัฐบาล มีผลงานที่ดีที่สุดในการรับใช้ประชาชนในการแก้ปัญหาให้ประชาชนให้ประเทศชาติครับ มองอย่างนั้นไม่ได้ครับผมว่าเรื่องของความเจ็บป่วยหรืออะไรเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องมนุษยธรรมเป็นเรื่องที่ต้องให้ความเป็นธรรมอยู่แล้วแล้วผมเองก็มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะฮะที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมให้ผู้ต้องโทษทางการเมืองทั้งหลายนะอย่างเช่นผมได้ร่างพรบนิรโทษกรรมสำหรับผู้มีความคิดเห็นทางต่างทางการเมืองไว้แล้วแล้วก็ถ้าพร้อมเมื่อไหร่สะดวกเมื่อไหร่เนี่ยผมก็จะเสนอเรื่องนี้เข้าไปนะแล้วก็จะพยายามดูแลผู้ต้องหาทางการเมืองหรือผู้ต้องหาทุกคนเนี่ยให้ได้รับความเป็นธรรมให้ได้รับสิ่งที่ดีที่สุด
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ